สวัสดีครับพวกผม RainmanD ครับคลิปนี้เดี๋ยวมาพูดคุยเกี่ยวกับ ค่าสถานะต่างๆนะที่เกี่ยวกับด้านการทหารกันนะฮะ โดยจะแบ่งเป็นสอง อ่าสองกลุ่มแล้วกันนะฮะ หรือว่าสอง สองส่วนแล้วกันนะฮะ โดยส่วนแรกเนี่ย ในกรณีที่เรา อ่าไม่มี ดี แอล ซี ตัวที่ชื่อว่า Cradle of Civilization นะฮะ ที่มันจะเพิ่มรายละเอียดของประเทศแถวเปอร์เซียแล้วก็ตะวันออกกลางนะฮะ ซึ่ง ดี แอล ซี ตัวนั้นเนี่ย เดี๋ยวพูดตรงนี้ก่อนละกันนะฮะ ดี แอล ซี Cradle of Civilization นะฮะ มันก็จะบวก ตรงแถบตรงนี้มานะฮะ แถบที่ชื่อว่า Army Professionalism นะครับ Army Professionalism เนี่ยเราจะ ได้มาจากการกด Recruit แม่ทัพเนี่ยได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะแต่ต่อคนนะครับ แต่มันก็จะมีอัตราการเสื่อมสลายด้วยเหมือนกันนะฮะ Recruit แม่ทัพได้หนึ่งคนแล้วก็มาจากการ กดเดี๋ยวนะกองทัพอยู่ไหนบ้าง จากการกดตรงนี้นะฮะ enable drilling นะฮะหรือว่าเป็นการฝึกนะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยเพิ่ม ค่านี่เพิ่มแถบ Army Professionalism ด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าก็จะ ค่อนข้างช้าสักหน่อยฮะมันก็ มันจะคิดตามเปอร์เซ็นต์ของ กองทัพที่เรากด drilling พร้อมกันนะฮะ ในช่วงเวลานั้นอย่างเช่นถ้าเกิดเรามี กองทัพอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมีสี่แสนนะฮะ ถ้ากด drilling พร้อมกันหมดเนี่ย มันก็จะ เพิ่มค่าเพิ่มแถบ professional เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามี อ่ามาคิดตามอันนี้มันคิดตาม land force limit นะฮะ ยิ่งเรากด drilling พร้อมกันโดยใกล้เคียงกับค่า limit มากที่สุดเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่ม Army Professionalism เนี่ยเยอะนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดเรากด drilling แค่ อ่านิดเดียวเนี่ยมันก็จะเพิ่มช้านะฮะ ก็ประมาณนั้นนะสำหรับ แท็บ Professionalism ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มมากับ ดี แอล ซี Cradle of Civilization ก็คือ อันนี้เมื่อกี้นะฮะ การ drilling ครับนอกจากมันจะเพิ่มแถบตรงนี้ซึ่งเป็น buff รวมของทุกกองทัพแล้วนะฮะ นี่มันบวก Siege Ability ครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะฮะ มันบวก Siege Ability สิบหกเปอร์เซ็นต์ Land Fire Damage แปดเปอร์เซ็นต์ Shock Damage แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Reduce Morale อันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหมายความว่าอะไรนะ หลักๆก็น่าจะเป็นสามตัวแรกนะที่เห็นผลในการรบมากที่สุดนะครับ ซึ่ง Siege Ability น่าจะตันที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็อีกสองตัวน่าจะตันที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในกรณีที่แถบตรงนี้เนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น buff เพิ่มเติมของแต่ละกองที่เรากด Drilling หรือว่าฝึกจนชำนาญนะฮะ ก็คือแถบด้านซ้ายตรงนี้ฮะ ถ้าเรากด Drilling ทิ้งไว้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะขึ้นจนเต็มนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็จะบวก buff Land Fire Damage สี่จุดสาม ฮะ ซึ่งน่าจะตันที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ Shock Damage สี่จุดสาม ด้วยก็น่าจะตันที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน แล้วก็นี่ Fire Damage Receive แล้วก็ Shock Damage Receive อันนี้น่าจะตันที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปล่า เดี๋ยวน่าจะ ยี่สิบ ต้นๆนะฮะ เพราะตอนนี้มันอยู่ที่ สิบจุดเก้า ทั้งสองตัวนะฮะ ลด damage ที่จะได้รับนะจากการโจมตีทั้งสองแบบ จากศัตรูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น buff ที่ได้มาจาก ดี แอล ซี Cradle of Civilization นะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะเช่นกันนะฮะ เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ แต่มันก็ต้องอาศัยการที่เรากด drilling บ่อยๆด้วยนะฮะ ต้องคอยดูเรื่อยๆครับอันนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำหรับเกมตัวเดิมนะฮะ เกมโดยที่ไม่มี ดี แอล ซี ช่วยนะฮะ ค่าสถานะหลักที่เราต้องดูก็คือค่า tradition นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Army tradition หรือว่า Navy tradition ตรงนี้ก็จะเป็นของทัพบกนะ แล้วก็ Navy ก็จะเป็นของทัพเรือครับ โดยวิธีการเพิ่มเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะฮะ โดยของ Army เนี่ยมันเพิ่มได้จากการที่เรา นี่เราป้องกันป้อมนะฮะ มาติ๊กถูกที่ตรงนี้นะที่ป้อมหรือว่านี่กดตรงนี้ก็ได้ฮะ ก็คือป้องกันป้อม ยิ่งเรามีป้อมเยอะแล้วก็เอาทหารเข้าไปป้องกันป้อมเยอะเท่าไหร่นะ มันก็จะยิ่งช่วยเพิ่มนะในส่วนของตรงนี้นะ ตัวที่สองนะ fully maintain fort นะฮะ การบำรุงรักษาป้อมแบบเต็มรูปแบบนะฮะ ก็จะช่วยเพิ่ม Army tradition ด้วย แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจาก ไอเดียนะครับ ถ้าเราอยากให้ค่า Army tradition เนี่ยเพิ่มเยอะๆ เราก็มาใส่ไอเดียที่ชื่อว่า ไอเดีย Quality นะฮะ ตัวที่สองนี่มันช่วยเพิ่ม Army tradition ศูนย์จุดห้า ต่อปีนะฮะ ตอนนี้มันเป็นอัตรานะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ยค่า Army tradition เก้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอยู่ที่ลบ สามจุดหก นะครับ ถ้าเกิดผมไม่ทำอะไร แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเริ่มลดลงเรื่อยๆนะฮะ ในอัตรา สามจุดหก ต่อปีครับ แต่ถ้ามีสงครามแล้วก็สงครามนี่ก็เป็นที่มาหลักเลยนะที่เราเพิ่ม Army tradition ได้ฮะ ยิ่งเรารบบ่อยหรือว่ามีการรบกับกบฏอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะ มันก็จะเพิ่ม Army tradition ด้วย ซึ่งบางประเทศเนี่ยมันก็จะมีพวก national idea อยู่ด้วยนะฮะ หรือว่าอ่า national tradition นะครับ ที่บวกคล้ายๆกับตรงของ quality idea ด้วยเหมือนกันนะฮะ อย่างเช่นของอัฟกานิสถานของรัสเซียพวกนี้นะฮะ มันก็จะมีบวกเพิ่มมาด้วย ซึ่งถ้ามีทั้ง national idea แล้วก็เราอัพไอเดียเสริมไปด้วยเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มเร็วนะฮะ แล้วก็มี monument ก็มีด้วยเหมือนกันนะฮะ monument อย่างเช่นน่าจะมีที่เดียวนะฮะ ก็คือ Brandenburg Gate นะฮะ ถ้าเป็นขั้นที่สามเนี่ย Army Tradition from Battle นะ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ถ้าเราไปรบแล้วก็ชนะนะฮะ แล้วมี Monument ตรงนี้เลเวลสามนะครับ ค่า Army Tradition ก็จะเพิ่มเยอะมากเลยฮะ ทำให้รัสเซียมันก็กลายเป็นรัฐการทหารที่น่าจะโหดที่สุดนะครับ ตรงนั้น แล้วก็ประโยชน์ของ Army Tradition นี่เนี่ย นอกจาก buff ที่จะเห็นตรงนี้นะฮะ buff เนี่ย Moral of Army ตรงนี้น่าจะตันที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ เพราะตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ Manpower Recovery Speed นะเพิ่มอัตราการฟื้นฟู Manpower ด้วย ตัวนี้น่าจะสูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อัตราการฟื้นฟูค่า Moral ด้วยฮะ ค่า Moral ก็คือแถบ แถบที่อยู่ด้านขวาของกองทัพตรงนี้เนี่ยเขียวๆ ถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็จะลดเป็นสีแดงนะฮะ ยิ่งค่า tradition เยอะก็จะฟื้นฟูขึ้นมาเร็วนะฮะ แล้วก็ Siege Ability ตอนนี้ สี่จุดแปด นะน่าจะตันที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็สุดท้าย Nobility Loyalty Equilibrium ฮะ ก็คือค่า Loyalty ของพวกขุนนางแม่ทัพนะ พวกแม่ทัพในกองครับ ก็จะช่วยเพิ่มค่า Loyalty ด้วย ก็จะมี buff เพิ่มในกรณีที่ค่า Loyalty เพิ่มอ่าค่า Loyalty สูงนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยอธิบายแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะในกรณีที่ค่าค่า tradition นะไม่ว่าจะเป็นของ Army หรือว่า Navy นะฮะเขาจะช่วยเพิ่มอัตรานะเพิ่มโอกาสที่เราจะได้แม่ทัพเก่งขึ้นด้วยเวลาเรากด recruit นะฮะหรือว่ากดเรียกแม่ทัพนะฮะนี่อย่างเช่นตัวนี้ เก้าสิบหก นะครับ นี่ดูแม่ทัพที่ได้ฮะโอ้โหโหดมาก มันมีโอกาสที่จะได้แม่ทัพอย่างน้อยสักสองดาวนะฮะ โอกาสที่จะได้ดาวเดียวเนี่ยน้อยมากถ้าเกิด Army Tradition เราสูงๆนะครับ เดี๋ยวลองอีกคนหนึ่งเนี่ยปั๊บเข้าไปนี่ฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีมาเพิ่มจากพวกพวกไอเดียด้วย แต่ก็ไม่มันจะมีผลไม่มากนะฮะ เช่น Offensive Idea นะฮะ และ Leader Shock ก็บวกมาแค่หนึ่งแล้วก็ไฟหนึ่งฮะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจาก Army Tradition นะฮะ ในการที่เราจะได้แม่ทัพเก่งขึ้น อ่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ลืมพูดไปก็คืออัตราการเสื่อมสลายนะ เราสามารถมาลดได้ด้วยการ อัพ Aristocratic Idea แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ของลิกอมันไม่มีให้อัพนะฮะ มันกลายเป็น Plutocratic แทนครับ แต่ถ้าเป็นประเทศที่ปกครองโดยราชวงศ์นะส่วนใหญ่ มันก็จะมี อ่า Aristocratic Idea ให้อัพครับ ซึ่ง อ่าใน Aristocratic Idea เนี่ยมันก็จะมีไอเดียที่ช่วยลดอัตราการเสื่อมสลายนะฮะ ของทั้ง Army Tradition แล้วก็ Navy Tradition ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ ตรงนั้นก็จะทำให้ อ่าถ้าเกิดเราสร้าง Army Tradition ขึ้นมาสูงๆนี่มันก็มีโอกาสที่จะ เสื่อมสลายช้าลงนะฮะ เราก็มีโอกาสใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนานขึ้นด้วย ก็ประมาณนี้สำหรับ ค่าสถานะต่างๆเกี่ยวกับกองทัพนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวไปมาอธิบายเกี่ยวกับการ สร้างแล้วก็ ปกครองอาณานิคมกันด้วยฮะ โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ